สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ poomroker Channel นะครับ วันนี้เราไปก่อนเลยนะครับ ในโหมด hardcore นะครับผม ก็ นะครับ โอเคครับมาแล้วครับ วันนี้นะครับผมได้ไปเปลี่ยน skin มาใหม่นะครับ นี่ครับเป็น skin นี้นะครับ นี่ครับก็ ถือว่าเท่นะครับ เท่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอดู skin ของตัวเองกันนะครับ ว่าเท่ขนาดไหนนะ เท่มากเลยครับ พอ เรามาเล่นของเราต่อกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราขุดดินก่อน เนี่ย แงะ ทำไมมันลื่นจัง <laughs> เดี๋ยวเราไปขุดดินนะครับ สร้างบ้านต่อนะครับ ได้ดินมาแล้ว ครับ ได้ดินมา5 อันนะครับ เดี๋ยวผมขอนับก่อนเหลืออีก2 อันนะครับ ครับ กำลังจะเสร็จแล้วครับ บ้านเราครับ2 อันครับ2 อันเท่านั้นครับ หลังจากนั้นเราก็ไปขุดดินกันไม่ใช่ไปขุดไม้กันนะครับ เดี๋ยวผมขอวางนี้ก่อน อันนี้ไงเหมือนเราได้มาแล้วนี่ อ๋อ ตอนนี้มานะเดี๋ยว เราไปขุด หินกันนะครับ ให้ได้สัก8 อันนะครับ เพื่อจะได้เอาไปทำ เตาผิงนะครับ เพื่อจะได้ทำไฟกันนะครับ ครับ โอเคครับ ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ ในการ คราฟนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะเล่นนะครับใน <gasps> มืดแล้วครับ มืดแล้วครับ เดี๋ยวครับปิดก่อนครับปิดปิดปิด โอเคครับ เราปิดแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราเผา นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ นะครับ จะแล้วจะได้เร็ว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  ได้แล้วครับ ตอนนี้นะครับเราได้ถ่านมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ มาสร้าง เอ้าทำไมมันไม่วาง ครับ เราได้ นี่มาแล้วครับคบเพลิงนะครับเพื่อบ้านเราจะได้สว่างขึ้นนะครับ แค่นี้พอนะครับ เพราะว่า อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เดี๋ยว ผมขอ คาบอันนี้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผม ทำสติ๊กเพิ่ม1อันนะครับ วางสติ๊กเลยครับ วางนี่ครับ ครับอันนั้นเราก็ทำที่ขุด นะครับ ครับได้แล้วครับตอนนี้ครับ จากนั้นเราก็มาทำเหมืองกันเลยนะครับ จึ๊บ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะน่ากลัวจัง อ๋อเพลงนะครับตกใจหมด ว่าอะไรครับ เดี๋ยวเราขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงอะไร ซอมบี้อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปที่ตัวเลือกนะครับระยะการมองเห็นนะครับ โอเคครับ ดูนะครับโอ้โหกว้างมากเลยครับ ตอนนี้ครับผมมองนะครับ กว้างๆนะครับ เดี๋ยว โอเคครับระยะการมองเห็นปกติแล้วครับ อุ้ย skeleton หันมาทางเราครับ พึ่งนะ เฮ้ย อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเราขุด เหมืองต่อดีกว่าครับ อ่ะถึงดินแล้วครับไม่ใช่ถึงหินแล้วครับ กลัว จริง เสียดายจังครับหมดอันนี้แล้วครับหมด ไฟครับ อุ้ยซอมบี้หันมาทางเราแล้วมันมาแล้วโอ้โหมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มันไงครับมันอยู่นั่นครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ นี่แน่ ซอมบี้บ้าซอมบี้บ้าซอมบี้บ้า ซอมบี้บ้าอุ้ยมันมา2คูณ2แล้วครับ มาคูณ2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 โอ้โหคูณ3แล้วตอนนี้ครับ มันจะมาทำอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ ฮะ เอานี่ไปเกณฑ์ นี่เป็นคนด้านหลอก4คูณ4แล้วครับตอนนี้ครับ มันจะมาทำไมเนี่ย ซอมบี้บ้าซอมบี้บ้าไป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  โอ้โหย มันอยู่หน้าบ้านผมแล้วครับตอนนี้ครับผม แล้วตอนเช้าผมจะออกไปได้ยังไงเนี่ย อุ้ยจริงด้วยนี่เรามีอันนี้นี่ครับเดี๋ยวผมสร้างดาบก่อนนะครับ เฮ้ย อากลืมไป แน่ได้แล้วครับ อ่ะ เราได้มาแล้วนะครับตอนนี้ครับ ดาบหินนะครับผม โอ้ มาเอาเหรอเอาเหรอนี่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 โอ้คูณเท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่รู้ครับ ตาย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  นี่ครับ ได้เลเวลเต็มเลยครับ นี่นะ ฉันจะฆ่าแก ไอ้ซอมบี้บ้า ซอมบี้บ้ามันอยู่ไหนครับ นี่ไง ได้ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคครับไม่มีตัวอะไรแล้วครับตอนนี้ครับ โอเคครับ ก็ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เพราะว่าผมไม่มีหมา ไม่มี นี่ครับไฟแล้วนะครับก็ต่อคลิปหน้านะครับอ้าว มาต่อคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ